เพื่อนๆคะพามาดูอะไรเอ่ย คนสวนเราบอกว่าเหมือนโลงศพเลยป้า <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะ คืออะไร นี่ <laughs> นี่คือแปลงผักของเราค่ะ แต่ว่าเราจะทำโรงเรือนคลุมอีกทีนึงนะคะ เพื่อกันไอ้พวกแมวทั้งหลายมาวุ่นวายค่ะ ไอ้พวกแมวนี่เห็นดินฝุ่นๆไม่ได้เลยนะคะ มาเขี่ยแล้วค่ะ ไอ้ม่วงไม่ใช่เอาแล้วเหรอ พื้นที่ตรงนี้ที่เราปลูกบานชื่นเมื่อช่วงที่ผ่านมานะคะ แต่ว่า บานชื่นก็โดนเชื้อโรคระบาดนั่นแหละค่ะ ทำให้เรารื้อออกนะคะ แล้วก็ตัดสินใจว่าเราปลูกผักตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ทำโรงเรือน เพราะว่ากว่าเราจะได้ทำสิ่งก่อสร้างตรงนี้ ก็คงอีกนานแสนนานค่ะ จนกว่ากระเป๋าเราจะพองนะคะ <laughs> ตอนแรกที่เราไม่ปลูกต้นไม้ใหญ่อะไรเลยไว้ตรงนี้ เพราะว่าเราคิดว่าเราจะมาสร้างอะไรตรงนี้ก่อน แต่ดูแล้วเราอย่าพึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกผักกันก่อน แล้วค่อยว่ากันเรื่องสิ่งก่อสร้างนะคะ นู่นสวนที่พาทุกคนดูอยู่ตลอดก็คือตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมนะคะ หลังจากที่เสร็จแล้วค่ะ